สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์โดยหลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านๆมาค่ะ คุณจะรู้สึกว่าได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบข้างอยู่เสมอค่ะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความรู้สึกว่าตนเองนั้นโชคดีมีโอกาสที่ดีในการหาเงินสร้างรายได้ เหตุผลเป็นเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าของคุณนั้นไปโคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชค เปรียบเสมือนดั่งโชคของพระราชาค่ะ ดาวศุกร์นั้นไปโคจรอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนานะคะและยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในภพลาภะในตำแหน่งโยกหลังลัคนาอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ ถือเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ แต่การจะหาเงินหาทองของคุณนะคะ จะเป็นในลักษณะของการที่ต้องไปติดต่อประสานงานกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ เป็นในลักษณะของการได้รับโอกาสจากการเข้าสังคมจากการพบปะผู้คนต่างๆนะคะ ที่เมื่อคุณเข้าไปติดต่อพูดคุยแล้วได้รับสิ่งที่ดีๆโอกาสที่ดีๆกลับมาค่ะแต่ชาวคณะราศีพฤษภนะคะ ต้องรู้จักการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่ายึดติดสิ่งเดิมๆค่ะ เพราะว่าดาวพระราหูดาวเจริญการงานของชาวคณะราศีพฤษภนะคะ โคจรได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคไปอยู่ในภพวินาศค่ะ การที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานจะส่งผลดีกับตัวของคุณเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะในตำแหน่งโยกหลังลัคนานะคะ คุณเองยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ แต่ว่าดาวการงานของคุณนะคะที่ไปโคจรอยู่ในภพวินาศนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระวังอย่าเข้าไปยุ่งกับงานของคนอื่นนะคะ จะต้องรู้จักการวางตัว อย่าไปออกหน้าแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองค่ะ อย่าทำอะไรที่เป็นการข้ามหน้าข้ามตากับผู้อื่นนะคะ เพราะจะทำให้เกิดศัตรูในที่ทำงานได้ค่ะ และในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุ เป็นเกษตราธิบดี เล็งไปยังเรือนการงานของชาวคณะราศีพฤษภนะคะช่วงนี้ให้ระวังความหงุดหงิดใจที่มาจากบุคคลอื่นเป็นสาเหตุนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ ดาวพุธเจริญการเงินจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เป็นมหาอุดนะคะ ทำมุมตรีโกณกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดี และไปตรีโกณร่วมธาตุดินกับชาวคณะราศีพฤษภค่ะ ส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณนะคะ จะมีความเข้มแข็งมั่นคงมากขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีวาสนาดีในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินมีสภาพคล่องดีมากขึ้นนะคะ หาเงินเก่งหาเงินคล่องค่ะช่วงนี้หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง รู้จักการสร้างรายได้นะคะ ทำให้คุณมีเงินเข้ามาใช้ตลอดค่ะ และหากมีการติดต่อทำธุรกรรมการเงินต่างๆ จะสำเร็จและก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีนะคะ และชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ยังมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถยนต์ที่ดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะนำมาซึ่งรายได้การเงินให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวคณาราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณนะคะ โคจรมาทับลัคนาราศีพฤษภได้มาตรฐานเป็นประแล้วก็เป็นราชาโชคค่ะ ไปโยกกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณนะคะ ที่โคจรเป็นราชาโชคด้วยค่ะ แต่ว่าดาวอังคารนั้นก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังจะมีความหงุดหงิดใจที่เกิดจากในเรื่องของความหึงหวงกันค่ะ และหากพวกคุณนะคะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันไว้นะคะ ระวังความลับจะถูกคนอื่นนำมาเปิดเผยค่ะ แล้วก็ทำให้ความรักมีปัญหาได้นะคะ ดังนั้นความรักในเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็ใช้ความเข้าใจกันมากๆค่ะ และสำหรับชาวคณะราศีพฤษภที่ยังโสดนะคะ เดือนนี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามาพูดคุยมาชอบพอมาถูกใจกันค่ะ แต่ก็ระวังอย่ารีบร้อนตัดสินใจนะคะ เพราะอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจตามมาได้ค่ะ ก็ขอให้ชาวคณะราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ